นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อติดตามและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีเครนก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพมหานครนครราชสีมาหล่นทับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 เส้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีบริเวณช่วงระหว่างสถานีหนองน้ำขุ่นสถานีสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเมื่อค่ำวานนี้ได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้รับจ้างเร่งดำเนินการเยียวยาผู้โดยสารและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างดีที่สุดโดยให้พิจารณาเงินค่าตอบแทนและเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมพร้อมมอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.หารือร่วมกับบอร์ดรฟท.ทบทวนมาตรการและวงเงินเยียวยาให้เหมาะสมและมากกว่าปัจจุบันรวมถึงให้บริษัทผู้รับจ้างร่วมกันรับผิดชอบเยียวยาอย่างดีที่สุดขณะเดียวกันให้เร่งดำเนินการเปิดช่องทางเดินรถในเส้นทางที่ได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ
ท่านรัฐมนตรีมันไม่ได้หรอกครับ ต้องเป็นหลักล้านครับล้านละ 40,000 บาทนี่โอ้โหเติมศูนย์อีกตัวนึงก็ยังไม่ได้เลยนะแล้วไปบวกกันอีก 40,000 80,000 ต่อรายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใครเป็นญาติก็ไม่ยอมหรอกครับคือมันไม่มีเบื้องต้นเบื้องท้ายแล้วนะคนตายไป30 คนวันนี้ไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สินของการรถไฟไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สินของผู้รับจ้างเอาเป็นว่าหนึ่งชีวิตเนี่ยต้องได้รับเยียวยา30 คนเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหลักล้านอยู่แล้ว
ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าเบื้องต้นกระทรวงคมนาคมได้ประสานงานไปยังกระทรวงแรงงานแล้วเพื่อตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นผู้ใช้แรงงานหรือไม่หากเข้าข่ายตามกฎหมายจะเร่งประสานกับสำนักงานประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนเพื่อให้การเยียวยาและช่วยเหลือเป็นไปอย่างเหมาะสมและรวดเร็วที่สุด
วงผมเองก็ได้ให้ทางกระทรวงคมนาคมประสานไปยังกระทรวงแรงงานว่าในส่วนผู้ที่เสียชีวิตตรงนี้ให้ดูว่าเป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานหรือไม่ถ้าหากเป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานก็ให้ประสานทางประกันสังคมเพื่อจะให้ได้เงินกองทุนทดแทนมาทำการเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนี่คือสิ่งที่ผมได้มีข้อสั่งการไปอธิบดีกรมรางกับรักษาการผู้ว่าโลทนะเขาจะรายงานให้ผมทราบถึงสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ขณะเดียวกันนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งการให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจัดทีมเข้าตรวจสอบไซต์งานก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีการใช้เครนโครงเหล็กเลื่อนว่ามีการปฏิบัติตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำพ.ศ. 2564 หรือไม่หากพบการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามให้อำนาจในการสั่งการให้หยุดการปฏิบัติงานทันที นายอนันต์โพนิ่มแดงรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นพร้อมรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลจนกว่าอาการจะดีขึ้นและให้จัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อเร่งตรวจสอบสาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน พร้อมเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างเคร่งครัด และจะดำเนินการจนกว่าคดีถึงที่สุดนอกจากนี้ได้สั่งการให้บริษัทผู้รับเหมาหยุดดำเนินงานในพื้นที่จนกว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จรวมถึงให้จัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยณพื้นที่เกิดเหตุโดยจัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าประจำการตลอด 24 ชั่วโมงเพื่ออำนวยความสะดวกและรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน